หลวงพ่อไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แต่รู้ตัวอยู่เสมอนะ เราไปขายแรงงานตั้งแต่โน้นนี่คิดว่าจบป สี่ลองลองดูดิ จบป สี่ไปขายแรงงาน ไปเป็นทาส เป็นคนรับใช้ ขายแรงงานนั้น เอา <coughs> เอาแรงไปแลกเงิน อย่างนี้เป็นต้น แล้วที่แลกมามันไปไหนหมดนี่ ที่แลกมาได้มันไปไหนหมด คนอื่นช่วยกินเหรอ คนอื่นช่วยใช้เหรอ ก็ใช่อยู่ มีส่วน ตัวเองด้วย เมื่อก่อนหลวงพ่อขวนขวายเรื่อง ถ้าพูดถึง นั่นหลวงพ่อชอบวิทยุนะ ทำงานสองเดือนจะซื้อวิทยุ <laughs> สองเดือนยังไม่ได้นะ ต้องเข้าใจ เมื่อก่อนจริงๆนะวิทยุร้อยกว่าบาทนะ ร้อยกว่าบาท แต่เราทำงานเงินเดือนไม่ถึงร้อยไง อย่างนี้เป็นต้น ก็ค่าใช้จ่ายบ้างบางส่วน แล้วก็ สองเดือนผ่านไปกะว่าจะได้วิทยุก็ตั้งเป้าไว้งั้นนะ เมื่อเมื่อก่อนวิทยุร้อยกว่าบาทจริงๆนะ ต้องเข้าใจนะ แบบสายสะพายแบบอะไรนะ ร้อยกว่าบาท ประมาณร้อยสามสิบบาทเนี่ย หลวงพ่อก็ไปเที่ยวไปดูอยู่นั่นเนี่ย เมื่อไหร่เงินจะพอทีเนาะ หลังจากนั้นหลวงพ่อก็อยู่กับวิทยุไง ก็ได้ ได้แง่คิดจากวิทยุมากมากเลยนะ พอหลวงพ่ออยู่กับวิทยุ จนกระทั่งที่สุดก็มาทำงานตามสถานีวิทยุ หลายคืนด้วยกันอย่างเป็นต้น มันก็มีที่ไปที่มา มันก็เป็นลางบอกเหตุเหมือนกันนะ ก็เราชอบไง เราชอบ อย่างยกตัวอย่างเขาว่าคอลูกทุ่งนะ คอลูกทุ่ง ที่เขาบอกเมื่อก่อนคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เช่นกัน ลูกทุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ อย่างนี้เป็นต้น เราต้องรู้จัก อย่าไปลืมกำพืชของตัวเองว่า ตัวเองทำอะไรมาบ้าง แต่บางคนไปลืมลืมนะ ไป เมื่อวานเนี่ยเขาเขามาเยี่ยมกัน เขาบอกโอ้ย สดใสขึ้นตั้งเยอะนะหลวงพ่อ โอ้หลวงพ่อฟังเขาเขาคุยกัน เขามาเยี่ยมสดใส ผิวพรรณผุดผ่องอ้วนท้วนสมบูรณ์นะเขาบอก มันก็ดูดีอยู่แต่มันจะแพ้ทางความคิดไหมเรา จะแพ้ความคิดไหม อย่างหลวงปู่มั่นก็ไม่เห็นอ้วนท้วนสมบูรณ์เลย ที่ภาพเราได้กราบได้ไหว้แล้วก็กราบคุณงามความดีท่านเนี่ย อย่างนี้เป็นต้น